อยู่ประมาณ300 บาทนะครับนี่ต้นแม่นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาเช็คราคาเสน่ห์จันทร์นะครับก็จะมีเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์แดงด้วยนะครับนี่นะครับตรงหน้าเรานะครับ นี่เราก็อยู่ที่ร้าน แม่ปุ่นนะครับ ติดถนนเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงบิ๊กซีนะครับเลยบิ๊กซีมา500 เมตรนะครับอยู่ในตัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่นะครับ ร้านแม่ปุ่นก็ยังไม่มีชื่อป้ายนะครับก็จะมี2ร้านติดกันนะครับ1 2นู่นอีกร้านหนึ่งที่เป็นกระถางนะครับ อยู่ติดถนนนะครับเป็นร้านแรกนะครับ นี่นะครับก็จะมีต้นไม้ที่แขวนไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้เจ้าของร้านก็เหลือแต่ลูก แกมาเฝ้านะครับ นี่นะครับวันนี้พามาเช็คราคาเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวก่อนต้นแรกนะครับเพื่อนๆอยู่ประมาณ300 บาทนะครับนี่ต้นแม่นะครับ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์เขียวแท้ครับเพื่อนๆถ้าเสน่ห์จันทร์เขียวแท้ใบเขาก็จะกลมๆนะครับเหมือนแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ใครได้ไปคุ้มมากเลยครับเพื่อนๆลูกเยอะมากเลยนี่300 บาทนี่ครับ นี่ครับลูกเต็มเลยครับ อันนี้ก็150 บาทอันนี้ก็ลูกจากต้นแม่นี่ครับแต่ต้องรอให้ฟื้นก่อนครับ150 บาทเสน่ห์จันทร์เขียว นี่ครับ และนี่ก็ เสน่ห์จันทร์แดง250 บาทนี่ครับฟอร์มใหญ่มากครับ250 บาท นี่นะครับ อันนี้กี่บาทครับนี่
250ค่ะ
250 บาท มีเกือบ3ต้นเลยครับ อันนี้ลูกของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกของเขาครับเพื่อนๆแสดงว่าไอ้ต้นใหญ่ก็เป็นต้นแม่ได้เลยเนาะ นี่ลูกของเขาโผล่มาเต็มเลยครับ250 บาท ของเงินหน่อทองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อร้านเปิดทุกวันปิดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด8 โมงค่ะ ปิด6 โมง
8 โมงปิด6 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่อยู่ติดถนนดำนะครับ เข้ามาก็จะเจอน้องๆเขานั่งขายอยู่นะครับนี่ครับมีดินมีกระถางครบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อมีดินมีกระถางครบนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็ต้นไม้มงคลแล้วก็เดี๋ยวเราพาเพื่อนมาเช็คราคานะครับ นี่ก็โชคก็ชั้น200 บาทนี่ครับ ยางอินเดียดำ200 บาทครับนี่สูงมากเลยครับประมาณ เกือบ50 เซนนะครับ อินเดียด่าง250 บาทนะครับ โอ้สยามมอน150 บาท ไอ้นี่150 บาทเหรอ
ค่ะ
ไม่ พุ่มใหญ่จังครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ใหญ่มากเลย150 บาทเองเพื่อนๆนี่ ผมว่าอันนี้ถูกมากๆเลยครับนี่ อันนี้ก็ไซใบสัก300 บาท ฟิโลมะละกอ210 บาทนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับร้านก็จะมีไม้ แดดแล้วก็ไม้ มีไม้ผลได้ไหมครับ
ไม้ผลมีไม่ค่อยเยอะค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างไม้ผล
มีอยู่
อย่างเช่นครับ
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าว ไม้ผลก็จะมีมะพร้าวอะไรอีกครับ
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน
อ่า เป็นอะไรนะ ชมพู่ค่ะ
ชมพู่นะครับไม้ผลก็จะมีมะพร้าวทุเรียนชมพู่ครับมีในร้านเดียวกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นเศรษฐีใหม่150 บาทนะครับ เศรษฐีเพิ่มทรัพย์150 บาท แสงจันทรา200 บาทนะครับ มอนสเตล่าครับ250 บาท นี่นะครับ บัลลังก์เงิน200 บาท โอ้ตัวนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟิร์นโอซาก้า210 บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เศรษฐีเงินหนา300 บาทนะครับ นี่ครับก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆคนไหน ไอ้นี่มีกี่ต้นนี่หางกระเบน
เหลือต้นเดียวค่ะ
โอ้
ขายไปแล้ว
อยากได้มากเลยนี่310 บาทลดได้ไหม
ลดได้
จองได้ไหม จองได้ไหม นี่ครับเพื่อนๆหายากเนาะ ไอ้ตัวนี้มันโตไวนะถ้าเราเอาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆ310 บาท เดี๋ยวเราหาซื้อติดไม้ติดมือไปสักต้นหนึ่ง นี่นะครับแก้วสารพัดนึก150 บาทตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวผู้200 บาทนะครับ ทรัพย์มงคลนะครับป้ายอ่านง่ายมากครับเพื่อนๆป้าย ใหม่นะครับ กุมารดำ550 บาทนะครับ นี่แหละครับต้นอะไร
ว่านนางคุ้มค่ะ
อ๋อมันมีดอกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้รวมกระถางกี่บาท
500ค่ะ
อันนี้500 บาท
ใช่ค่ะรวมกระถาง
โอ้สวยมากเลยดอกเขาเนาะ นี่ครับเพื่อนๆ ว่านนางคุ้ม นี่ครับอันนี้เราเอาไว้ในร่มได้ไหม
ได้
เหมือนไว้ในห้องงี้ครับ
ไว้ใน
ไว้ในร่ม
ไว้ในบ้านนะคะบริเวณบ้านก็ได้
บริเวณบ้านนะครับเพื่อนแต่สวยงามมากมีดอกเลยครับนี่ครับ500 บาทพร้อมกระถาง กระถางก็
มีจานรองด้วยค่ะ
มีจานรองนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูอีกซอยหนึ่งครับ นี่ครับ อ๋อนี่ว่านนางคุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ ถ้าต้นเล็กนี่กี่บาท
130ค่ะ
อ๋อนี่เพื่อนๆ130
130
เท่ากันหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วแต่เลือกต้น
อ๋อมันเป็นหัวเหมือน
ใช่ค่ะ
ต้นหัวหอมเนาะที่มันโผล่มาเพื่อนๆนี่ครับ ใครมาเลือกได้ก่อนก็ได้อันสวยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สวยครับ
อันนั้นสวยค่ะ
อันนี้ใบกำลังจะแทงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวมันจะดีดตัวออกมาใช่ไหมครับ ดีดเป็นใบออกมานี่
ค่ะ
โอ้นี่150นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ110 บาทสวยงามมาก นี่ครับก็มีเพชรน้ำหนึ่ง60 บาท โอ้มีราคาหลักสิบด้วยนี่มีกำลังมีดอกครับ แสงเงินแสงทองนะครับ นี่นะครับ แล้วอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้าน
ต้นเป็นกระถาง
อ๋อเป็นกระถางใช่ไหมครับ
ยังไม่ค่อยวางต้นไม้
อ๋อเป็นกระถางนะครับยังไม่ได้วางนะครับเพื่อนๆนู่น อีกร้านหนึ่ง อ๋อนี่ใช่ไหมไม้ผลใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับไม้ผลก็มีครับแต่มีไม่ค่อยเยอะแต่ก็พอมี
มีไม่ค่อยเยอะ
ขายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับทุเรียนแล้วก็มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
ค่ะ
หอมมะพร้าวน้ำหอมนะครับเพื่อนๆนี่ครับ บอนสีนี่กี่บาทครับ
อันนี้เลี้ยงเองค่ะยังไม่ได้ขาย
อ๋อนี่เลี้ยงเอง ยังไม่ได้ขายครับเพื่อนๆ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้คือนี่อะไรนะ บัลลังก์เงินบัลลังก์ทองไม่เข้าบัลลังก์ทองค่ะเป็นลูกเขา
อ๋อเป็นลูกเขาขายไหมลูกเขาถ้าเป็นไม่กี่บาท
ขายอยู่ค่ะขาย
ลูกเขานี่ ตั้งราคาไว้ยัง
ยังค่ะ
อ๋อแต่ขายเหมือนกันเนาะ
ขายค่ะ
นี่เพื่อนๆไอ้นี่ก็ขายเหมือนกันเป็นลูกของบัลลังก์ทองใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะครับอ๋อนู่นเสน่ห์จันทร์เดี๋ยวไปดูเสน่ห์จันทร์แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ คุณแผน300 บาท นี่ก็ จันแดง150 บาทเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ต้นนี้ก่อน อันนี้เอามากี่กระถางครับทำไมเหลือกระถางเดียว นี่ครับ
สองสามประมาณสามค่ะ
มันหายากเนาะตัวนี้
มาลงไม่เยอะ
นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะซื้อไอ้ต้นนี้กลับไป แต่วันนี้เราเอาตังค์มาไม่พอเราจะมัดจำไปก่อนนะครับ เพราะเราชอบไอ้ต้นไม้บอนที่แปลกๆเนาะมันหายากเนาะ
ใช่
เอาไปสะสมไว้เพื่อผมไว้ทำคลิปที่บ้านของผมนะครับ โอเคครับ นี่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็แวะมาที่ร้านแม่ปุ้นนะครับ ไม่มีชื่อป้ายร้านนะครับ ก็จะมีพวกที่แขวนไว้นะครับ นี่เป็นโมบายที่แขวนไว้ เป็นร้านติดถนนใหญ่นะครับ เลยบิ๊กซีมา500 เมตรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ